พาเพื่อนๆมาจับปลากันจ้า มาจับปลาในคลองเด้อพี่น้อง คลองน้อยที่ทำไว้ริมนา ขุดร่องไว้ลึกๆจักหน่อย พอน้ำเริ่มแห้งเขาตั้งรวงขึ้น เขาก็จะเปิดน้ำออก พวกปลาก็จะไหลตามร่องมา มาอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งที่มันลึกๆ เสร็จแล้วจะได้จับปลาง่ายๆ สำพอเขาบอกว่าปลานี่มันฉลาดจริงๆ มันก็จะไหลลงมาตามร่องน้ำทุกคน ที่มาหาตรงมุมที่ว่าลึก มันก็มารวมกัน ยังกันเด็กน้อยเข้าเสาธง ตามกันมาเป็นแถวแน่ อย่าไปจับหางมันเด้ออีนาง เนี่ยคนเฒ่าชอบแกล้งเด็กน้อย ตบมันเลย ตบปลาดุกนั่น แม่ กดหัวลูก กดหัว เออ ตะกร้าก็เอา จัดไป อะไรสะดวกก็เอาลูก แต่จริงๆแล้วสมัยแต่ก่อนเนาะ มันก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาตะกร้าไปงุม กดหัว กดหัวแน่นๆ แล้วก็จับ มันใส่ถัง ใส่ถังกระโดดก็เก่งนะ กดแน่นๆลูก กดแน่นๆ กดแน่นๆ ปลามันตัวใหญ่เอาอยู่บ่น้ออีนางเอ้ย ถ้าจับบ่แน่นมันดิ้นได้ก็จีอันตรายกับตัวเอง สมัยแต่ก่อนจับได้คนเฒ่ารีบให้หัก เพราะว่าถ้ามันทิ่มนี่ ยังปวด โอ้ เห็นตัวใหญ่ๆแล้วเนาะ ผัดเผ็ดคือจิอร่อย เพื่อนๆจะอยากได้ไปทำอะไร กะว่าทำอะไรกินยังอร่อย บางคนก็ชอบต้มเด้อ แต่ป้านี่ว่าเอาไปทอดให้แห้งๆ แล้วก็เอามาผัดเผ็ด ผัดผักพริกแกงก็ได้ อร่อยแท้ๆ เอา เอา แต่ว่าพ่อใหญ่ป้านี่ชอบปลาดุกฟูชอบแท้เด้อ แล้วทุกคนเห็นไหม เขาจะทำให้มันทิ่มลงมาด้านใดด้านหนึ่ง มันจะได้เองจะได้ไม่ต้องเดินไกล ถ้าอย่างนั้นก็เดิน โอ้ย กว่าจะอ้อมไร่อ้อมนา พอดีเหนื่อย จมขี้โคลนเหนื่อยพอดี ยิ่งถ้าเฒ่าอย่างรุ่นเองนี่ บ่ได้กินดอก